กูไม่เคยทำสิ่งใดแก่พวกมึง เหตุใดจึงมายุ่งเรื่องของกูด้วย หากกูมิได้อยู่เป็นสุข พวกมึงอย่าได้อยู่เป็นสุขอีกนับแต่นี้ไป
แม่นาคนั่นน่ะ เพิ่นบ่ได้ดุคือใน The Movie ดอก
มึงอยากเห็นแม่นาคดุปะล่ะ ถ้าเฮียนจริงอ่ะก็เฟี้ยวมาดิ
พวกเจ้าไม่เคยเชื่อไม่ใช่หรือ ว่าข้ามีตัวตนจริงๆ
แล้วแม่นาคพาผมมานี่ไหมอ่ะ
ข้ามีเรื่องไหว้วานพวกเจ้าไปตามทางในภาพนี้หาผัวข้าให้ที มันไปเป็นทหารนานหลายเดือนแล้ว และบอกมันด้วยว่าข้าออกลูกแล้วชื่อไอ้ดำ
ไอ้แดง
นั่นล่ะ
พี่นิกพี่เจมส์นั่นมาอะไรอ่ะ
ดาวตกมั้งไอ้เน็ตเอ้ย
เดี๋ยวเราหลบกันอยู่ที่นี่ก่อนนะเว้ยรอให้พวกมันฆ่ากันให้ตายอ่ะแล้วพวกเราค่อยออกไปตามหาพี่มาก
เฮ้ย ความคิดดีมากเพื่อนนิก
แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะว่าผัวแม่นาคคนไหน
ผัวข้ามีหนวดมีเครา
แล้วผมไม่ช่วยอ่ะ เฮ้ย แค่นี้เองเหรอ ยังมีอีกไหม ก็มีอ่ะก็แสดงออกมาดิไอ้เด็ก หลอกนี่นะใช่ไหม โอ้แม่งเลย มึงลองไปบอกพี่มากดิว่าแม่นาคอะตายแล้ว
อีนาคตายเสียแล้ว
เอ็งรีบไปเรือนมันแล้วพาลูกมันมาเสีย
ฉันอะเคยดูหนังเรื่องนางนาคมาเวลาที่แม่นาคตำน้ำพริกอะมะนาวก็จะตกลงมา
มะนาวตกแล้วเว้ย
นี่นั่นไง
มะเขือ
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you